ในส่วนงาน พัฒนา เกี่ยวกับกิจการงานคณะสงฆ์ของอำเภอปทุมรัตต์ ก็โดยมี พระครูโพธิวีรคุณเจ้าอำเภอปทุมรัตต์เป็น เจ้าอำเภอ ในส่วนของตัว กระผม หรืออาตมาเนี่ยพระครูดิตธรรมานุกูลเนี่ยเป็นรองเจ้าอำเภอปทุมรัตต์ ซึ่งก็เป็นงานที่ได้รับมอบหมาย จากเจ้าอำเภอก็คือรับมอบหมายในส่วนงานการศึกษา และก็งานสาธารณสงเคราะห์ ซึ่งก็ได้ขับเคลื่อนงานโดยการ ศึกษาก็ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะอำเภอ ในส่วนของเรื่องนักธรรม ตรีโทเอก แล้วก็ในส่วนของธรรมศึกษา ในส่วนงานสาธารณสงเคราะห์ของเราก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งซึ่งเราก็ได้สงเคราะห์ในส่วนของ พระเจ้าพระสงฆ์ ที่อาพาธตลอดถึง ญาติโยมก็ได้สงเคราะห์ในช่วงซึ่งสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ในส่วนนี้ดังนั้นโดยภาพรวมของการพัฒนา งานคณะสงฆ์ของเรา เราก็ทำงานแบบ การที่ มีส่วนร่วม โดยอาศัยซึ่งมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเนี่ยพระครูโพธิวีรคุณเนี่ย ได้เป็นผู้ที่ ในการ เพื่อที่จะขับเคลื่อนงานแบ่งงานไปตาม เจ้าคณะตำบลต่างๆรับผิดชอบงานในส่วนของ งานหลัก ที่เราได้ทำในกิจการงานของคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องงานการปกครองงานการศึกษา งานสาธารณสงเคราะห์ งานการศึกษาสงเคราะห์ ในส่วนนี้ ก็เป็นงานหนึ่ง ซึ่งเราได้ร่วมกันพัฒนา มาตั้งแต่ ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่มาในส่วนนี้เราก็ถือว่าการขับเคลื่อน องค์คาพยพของคณะสงฆ์อำเภอปทุมรัตน์นี่เป็นไปด้วย ความที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ในส่วนของบวช งานบวชก่อนที่จะมีโครงการ บวชสร้างสุขนั้น เราก็ถือว่างานบวชก็ ปฏิบัติ ตาม ความเชื่อ ความเชื่อของญาติโยมต่างๆซึ่งงานบวชนั้น โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราก็จะถือหลักในความเชื่อ ที่ประเพณีต่างๆที่เราได้ทำมาวัฒนธรรมต่างๆ โดยทั่วไปแล้วงานบวชเนี่ย ก็จะเน้น ถ้ามีบุญเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเน้นหนึ่งเรื่องการ ได้อยู่ได้กิน แล้วก็เรื่องของความสนุกสนาน ดังนั้นเมื่อมีเรื่องของ การได้อยู่ได้กิน การได้สนุกสนานสิ่งเหล่านั้นเราก็ถือว่า จะต้อง มีสิ่งที่บอกว่าค่าใช้จ่าย ในการจัดงาน บางครั้งงานที่ งานบวชแต่ก่อนนี้เราก็ถือว่า เป็นงานซึ่งต้องใช้งบประมาณ เป็นจำนวนหนึ่ง แม้บางครั้งเวลาที่งานบวช เสร็จสิ้นลงแล้วเนี่ย ลูกชายได้เข้ารับการอุปสมบทแล้วหรือว่าเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยบางครั้งก็ยังจะต้องหนักอกหนักใจในเรื่องของภาระที่จะต้องใช้จ่ายตลอดถึงบางครั้ง ก็ต้องใช้จ่ายเพิ่มเติมจากที่เรากำหนดไว้ดังนั้นจึงเห็นว่า บางครั้งถ้ามองในมุมของพระสงฆ์ของเราเราก็ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ สร้างความภาระเดือดร้อนให้กับ เจ้าภาพ คือพอมีโครงการบวชสร้างสุขเกิดขึ้น เราก็ถือว่าบวชสร้างสุขนี่ก็ไม่ใช่เรื่อง การบวชที่เป็นเรื่องใหม่หรอกแต่ว่าเป็น เรื่องที่เรานำสิ่งที่เก่าแล้วก็มา ปรับ ประยุกต์ให้เข้ากับ สถานการณ์ของการขับเคลื่อนทางสังคม ให้เข้ากับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเป็นไปของสังคม ดังนั้นเมื่อเรามีโครงการบวชสร้างสุขเกิดขึ้นนี่ เราก็หนึ่งเมื่อเราได้ สร้างความเข้าใจในส่วนที่เป็นของญาติโยม ผู้ที่จะมีศรัทธาหรือกุลบุตร ผู้ที่เป็นพ่อแม่ต่างๆผู้ปกครอง แล้วก็ตลอดถึงว่าได้สร้างความเข้าใจกับคณะสงฆ์แล้ว ผู้ที่จะมาบวช ก็เกิดความมั่นใจในสิ่งตนเองจะบวชว่า ดังนั้นการบวชแบบสร้างสุขก็คือบวชแบบ ประหยัดเรียบง่ายหรือว่าถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยเนี่ย ได้บุญมากเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ ภาคีเครือข่าย ให้ความสนใจแค่ไหน อันนี้ก็ถือว่า ในช่วงที่เรากำลังดำเนินการขับเคลื่อนนี่ เราก็ถือว่าได้รับความ ร่วมมือ พอสมควร ผู้ที่สนใจ เพราะว่าบางครั้งบุคคลที่สนใจ ที่เข้ามาขอรับการบวชหรือเข้าโครงการบวชสร้างสุขนี่ ก็เกิดความมั่นใจในสิ่งที่เราได้ประชาสัมพันธ์ได้ให้ความรู้ สร้างความมั่นใจ แต่บางส่วน ก็ยังติดอยู่ในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณี ที่จะต้องจัดงานจัดอะไร ซึ่งส่วนนี้เราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปบังคับ บุคคลเหล่านั้นได้ในส่วนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ โครงการบวชสร้างสุขของ ในส่วนของวัดท่าม่วงที่เป็นวัดต้นแบบเพื่อที่จะขยายขับเคลื่อนเครือข่าย ไปสู่คณะสงฆ์อำเภอปทุมรัตน์นี่เราถือว่าอำเภอปทุมรัตน์นี่ ได้รับความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือโดยที่ การขับเคลื่อนเครือข่ายในส่วนของการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของ การบวช งดเหล้าหรือว่าการบวชต่างๆเนี่ยเราถือว่าเรามี ได้ขับเคลื่อนมาโดยลำดับ โดยมีผู้ที่ ขับเคลื่อนงานก็คือพระครูโพธิวิรคุณเจ้าหน้าอำเภอปทุมรัตน์เนี่ยได้ขับเคลื่อนมาโดยเป็นลำดับ ในช่วงนี้ถือว่างานบวชสร้างสุข ก็เป็นเรื่องเก่า แต่ก็เป็นตั้งชื่อใหม่อ่าตั้งชื่อใหม่ เพื่อที่จะก็จึงเป็นคณะสงฆ์อำเภอปทุมรัตน์เนี่ยก็จึงก็จึงเป็นเรื่องง่ายในการที่จะขับเคลื่อนสานต่องาน ที่ พระครูโพธิวิรคุณที่ได้เป็น ที่ปรึกษาที่ได้เป็น บางครั้งก็เป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะนำโครงการมาขับเคลื่อนมาโดยตลอด ดังนั้นผล ที่ได้ จากโครงการที่ผ่านมา ก็เห็นว่าญาติโยมหนึ่งได้ความเข้าใจว่าการบวชนั้น ไม่จำเป็นจะต้องจัดงาน ไม่จำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่าย เยอะแยะเหมือนครั้งก่อน ในส่วนของพระสงฆ์ ก็ได้ให้การสงเคราะห์ แก่ญาติโยม ได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆที่พอจะจัดเตรียมได้ในการสงเคราะห์อย่างน้อยก็เป็นสถานที่ที่จัดขึ้นที่วัด ใช้ให้สถานที่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในส่วนนี้อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากโครงการ งานบวชสร้างสุข